สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำนี่ค่ะ ไอศครีมเบียร์ค่ะ อ่ะ ทำไมโลกถึงมัว นี่นี่เบลอแค่นี้พอนะคะ
That Bloody Mary's like an El Tabasco. Remember when you used to be a rascal?
สูตรนี้เป็นสูตรที่พล่าเรียนมาจากที่อิตาลีนะคะ เป็นสูตรที่เชฟเขาทำเป็นไอศครีมเบียร์เพื่อที่จะใช้เสิร์ฟกับสเต็กค่ะ ก็จะเสิร์ฟเป็นลูกเล็กๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่าอย่าทานมากนะคะ เดี๋ยวเมา ส่วนผสมสำหรับไอศครีมเบียร์นะคะ ตัวแรกเลยก็คือน้ำตาลทรายนะ เป็นน้ำตาลทรายขาว เก้าสิบ กรัมนะคะ ไข่แดง ห้า ฟองค่ะ เอาเฉพาะตัวไข่แดงนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรที่จะใช้ไข่ที่ปลอดเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ปลอดเชื้อซัลโมเนลลาซึ่งมีขายแล้วในตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่บ้านเรานะคะ สารให้ความลงตัวนะคะที่เราใช้ก็คือ ซี เอ็ม ซี ค่ะ ใช้ สาม กรัมนะคะ แล้วก็ขิงค่ะนะคะพลาใช้ขิงอ่อนนะบดละเอียดเลย ห้า กรัมนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แน่นอนค่ะ เบียร์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะคะ รวมแล้วเนี่ยเราจะได้ไอศครีมเนี่ยหนักประมาณ สอง กิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ เนื่องจากเราขี้เกียจล้างของเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนการทำของเราก็จะทำให้ได้ของที่จะต้องล้างน้อย เริ่มจากนะคะ เราจะต้องเอาน้ำตาลเนี่ยใส่ลงไปในไข่แดงส่วนหนึ่งเพื่อตีนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะทำละลายคลุกกับ stabilizer นะคะ เอา ซี เอ็ม ซี ใส่กับน้ำตาล คลุกให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ เอาให้ทั่วเลยไม่งั้นเดี๋ยว ซี เอ็ม ซี ไม่ละลายนะคะ ต้องใช้ตะกร้อ ตะกร้อมือตอนที่มันยังแห้งนะคะ เราก็เลยคลุกน้ำตาลกับ ซี เอ็ม ซี ก่อน พอคลุกเข้ากันดีแล้ว คราวนี้ก็ใช้ตะกร้อเดิมนี่แหละค่ะ คลุกไข่ให้เข้ากับน้ำตาลที่เราใส่ลงไปนะคะ จริงๆไม่สำคัญว่าจะใส่น้ำตาลลงไปในไข่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมาอยู่ในไอศครีมของเราทั้งหมดเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ข้ามมาให้ความร้อนกับวิปปิ้งครีมก่อน ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะใช้วิธีการตุ๋นนะคะ แต่ว่าเราใจร้อนค่ะ เราขี้เกียจตุ๋นด้วยนะคะ เราก็จะให้ความร้อนตรงเลย คอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ ให้ครีมเนี่ยมันเริ่มร้อน วิปปิ้งครีมที่เราใช้เป็นวิปปิ้งครีมที่ผ่านการพาสเจอไรซ์มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องให้ความร้อนถึงกับพาสเจอไรซ์อีกก็ได้ แล้วก็สาร ความตัวที่เราเลือกใช้วันนี้ก็คือ ซี เอ็ม ซี เนี่ยมันสามารถที่จะละลายได้แม้แต่ในน้ำเย็นนะคะ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสก็ละลายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะมาก แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรายังไม่อยากให้วิปปิ้งครีมมันเย็นๆนะคะ เราก็ heat มันก่อนให้ความร้อน ถ้าตั้งไฟตรงแบบนี้เนี่ยต้องเอ่อระวังนะคะ คนเร็วๆ อย่าให้ครีมเนี่ยมันไหม้นะคะ หลังจากที่ครีมร้อนแล้วนะคะ เราก็เติมสารให้ความคงตัวกับน้ำตาลลงไป แล้วก็คนอย่าให้มันเกาะกัน คนจนน้ำตาลละลายค่ะ ซี เอ็ม ซี ละลายได้ที่อุณหภูมิห้องอยู่แล้ว เราคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ครีมเนี่ยไหม้นะคะ คนไปสักพักหนึ่งพอ ซี เอ็ม ซี เซตตัวเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันหนืดขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามันร้อนอาจจะไม่เซตตัวในตอนนี้นะคะ อันนี้เริ่มอุ่นๆแล้ว ตอนที่มันยังเริ่มอุ่นๆเนี่ยนะคะ เราก็เอาครีมอุ่นๆเนี่ยหยอดลงไปในไข่ กระบวนการนี้เขาเรียกว่า tempering นะคะ ก็คือเราไม่ให้ไข่แดงเนี่ยได้รับความร้อนโดยตรงนะจากการต้มในหม้อ เราก็จะให้มันค่อยๆได้รับความร้อนนะคะ จากครีมอุ่นๆก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะตอนนี้ไข่อุ่นขึ้นแล้วนะคะ เราหยอดไข่กลับเข้าไปในหม้อ เพื่อจะเอากลับไปต้ม ไข่ปกติเนี่ยจะต้องทำการ pasteurize นะคะ ที่อุณหภูมิ หกสิบเก้า องศาเซลเซียส สามสิบ นาทีค่ะนะแต่ว่าไข่ของเราเนี่ยเราใช้ไข่ที่ไม่มีเชื้อซัลโมเนลลาหรือว่าถ้าคุณหาซื้อไข่ pasteurize ได้ใช้ไข่ pasteurize ก็ได้นะคะ มันก็จะชัวร์กว่าปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเป็นไข่ธรรมดาเนี่ยก็เอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดแล้วก็เอานาฬิกามาจับเวลาได้เลย นี่คนนะคะให้ไข่มันหนืดขึ้นสักหน่อยนะคนเฉยๆหรือว่า pasteurize นะคะแล้วแต่ว่าใช้ไข่แบบไหนนะคะ ที่สำคัญคืออย่าให้มันไหม้นะคะ ถ้าไข่ไหม้แล้วไข่จะสุกเป็นก้อนค่ะอ่าเอาละค่ะ คราวนี้เราคนไข่นะคะ จนกระทั่งถ้า pasteurize ก็ pasteurize เสร็จนะคะ หรือว่าเริ่มข้นหนืดจนเป็นคัสตาร์ดนะคะ ใส่ขิงลงไป ขิงนี่ถ้าเป็นก้อนๆเนี่ยเวลาทานแล้วจะรู้สึกว่าสากลิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบดให้ละเอียดนะใส่ขิงลงไปคน เสร็จแล้วก็ยกลงมานะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่เรายังไม่ควรเติมเบียร์ลงไปทันทีนะคะหลังจากที่ cooling cooling เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมเบียร์ลงไป คน คนเบาๆนะคะ เพราะว่าคนแรงก็ เสียฟองแก๊สหมด เอ๊ะ แต่ปั่นเสร็จแล้วฟองเบียร์ก็หายไปอยู่ดีอะนะคะ คนให้มันเข้ากัน อ่า แล้วก็เติมลงไปในเบียร์ที่เหลือนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัดมา เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ พอมันเข้ากันดีแล้ว เราก็มาเทใส่เครื่องปั่นนะคะ จริงๆแล้วเคล็ดลับอย่างหนึ่งอยู่ที่เครื่องปั่นเลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้มันมีเขาเรียกว่าของแข็งโดยรวมนะคะ หรือว่า total solid เนี่ยค่อนข้างต่ำ มันจะออกมาใสๆหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเครื่องประสิทธิภาพดีเย็นจัดๆ แล้วก็ปั่นเร็วเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ เปิดเครื่องปั่นให้ทำงานนะคะประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักไอศครีมออกมาจากเครื่องได้แล้วนะคะ อย่างที่บอกคือตัวนี้เนี่ยจะเนื้อใสๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทานแล้วจะรสชาติเหมือนเบียร์จริงๆนะคะ มันก็จะต้องใสหน่อย มันจะหวานมากเหมือนไอศครีมธรรมดาไม่ได้ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สองกิโลกรัมค่ะ ตอนนี้เราได้ไอศครีมเบียร์แล้วนะคะ แต่แค่นั้นยังไม่พอค่ะ เพื่อความเขาเรียกว่าสุนทรียภาพในการรับประทานเราก็จะต้องทำเป็นเมนูน่าทานมากขึ้นนะคะ เราเอาไอศครีมเบียร์ใส่ถ้วย ถ้วยนี้เราแช่เย็นไว้แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะตกแต่งที่ขอบให้คล้ายๆกับจะทำเหมือนมาการิต้าค่ะ ใช้เกลือนะตกแต่งที่ขอบใส่ไอศครีมเบียร์ลงไป แล้วก็อันนี้เป็นแชนดี้นะคะ เราก็จะใส่เครื่องดื่มหวานเป็นคล้ายๆกับพวกเซเว่นอัพหรือว่าสไปร์ลงไปอย่างนี้ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มะนาวค่ะนะคะ จะ ใส่ลงไป เอาให้สวยๆก็ เล่นสีก็ได้